สนับสนุนโดย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Weekly C3 กับ C ฉัตรปวีนะคะ โลกออนไลน์นี่น่ากลัวค่ะคุณผู้ชมคะ ยิ่งปิดยิ่งเปิดค่ะ และล่าสุดนะคะ มีคนพูดถึงเรื่องของ Social Network กับการมีอิทธิพลของคนดังนะคะ แต่ว่าวันนี้คงต้องพูดถึงเรื่องของการเมืองกันบ้าง เรื่องดีๆเราไม่พูดเพราะว่าการใช้ Social Network ใช้ดีก็ดีไป แต่ก็มีผลเสียทางด้านลบหลากหลายกรณี ขอยกให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะกรณีแรกที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูการถือโอกาสขี่กระแสเรื่องร้ายๆเอามาล้อเล่นโปรโมทสินค้า ซึ่งเมื่อไม่นานนี้ถ้าจำได้มีสถานการณ์ความไม่สงบที่อียิปต์สร้างความสนใจให้ชาวโลกแต่รองเท้ายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเกาะกระแสค่ะ ลงข้อความโพสต์ลงไปใน Twitter บอกว่าข่าวลือที่บอกว่าคนอียิปต์เป็นล้านต่างตื่นเต้น ได้ยินว่าเรากำลังจะออกคอลเลกชันสินค้าใหม่คือเรื่องเดือดร้อนเอามาล้อเล่นนะคะผู้คนก็เลยตำหนิว่าสร้างภาพลักษณ์เสียหายให้กับตัวสินค้านี้มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาขอโทษขอโพยแต่ว่าก็สายไปแล้วนะคะคือเสียภาพลักษณ์ไปแล้วส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องของนักกฎหมายชื่อดังที่คาดว่าอาจจะได้เป็น mayor คนถัดไปของนิวยอร์กแต่ดันเอาเรื่องชู้สาวที่เกรียวกราวเอามาพูดติดตลกและโพสต์ลงไปใน Twitter อันนี้ถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมโดยนักกฎหมายท่านนี้ตอนแรกอ้างว่าแฮกเกอร์เป็นคนทำตอนหลังก็บอกว่าออกมายอมรับนะคะแล้วบอกว่าเอ่อเป็นผู้ลงข้อความเองและขอโทษต่อสาธารณชนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากเรื่องเหล่านี้เขาก็ทำให้นักการเมืองที่สหรัฐเนี่ย โพสต์ข้อความต่างๆลง Twitter วูบลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็จริงๆเป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะถึงความประมาทเลินเล่อในการโพสต์ข้อความก็อยากให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการใช้โลกออนไลน์ให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าการส่งผลเสียเนี่ยทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างด้วยค่ะช่วงนี้มาดูคลิปปิดท้ายของเรานะคะซึ่งเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับนิ้วมือไปดูกันค่ะว่าจะสนุกหรือเปล่า ก็เป็นท่าเต้นประเภทนึงนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยอยากทำตามด้วยนะคะแต่ออกมาคงได้ประมาณท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ